ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ
เนี่ย
ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข
ย้าน
ลาวพัฒนาของเซียนสกลนะพี่น้องเด้อเซียนสกล คนอุดรว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง ครับถือว่างวดนี้ก็เป็นงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะที่ส่งมาให้พ่อแต้ม ครับพ่อแต้มก็จะมาลงฝากพี่ฝากน้อง
คนหัว
ไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันนะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบห้ามกราคมหกแปด
ก็มีใครเพื่อน
ลาวพัฒนาออก
ที่บ่มีตู้
เจ็ดสองห้า สามแปดหนึ่ง
เป็นยาวๆมามา
ครับเลขล่างก็ออกห้าสามเนาะพี่น้องเนาะ
ที่มัน
ครับ
มาดู
เอาพ่อแต้มพามาเบิงมาติดตามเบิงนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเซียนสกล คนอุดรเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปเบิ่งนำกันนะครับ
แมวแมว ตัวนี้ยังอ้วน
ไปละ แม่แกะขี้ดังออกให้แน่
เป็น
ครับ
แมวนี่แล้ว
แมว
โอเค
อะไร
ไว้มัน ไว้มันมันปูขี้เลย
แม่ ถ้ากำลังอัน โอเคคือยัง
แต่ว่าเดียว
ครับ
ใช่
นี่ก็คือเขา
เห็นเลย
อืม
วันออกมันสิเลยเนาะ
อืม
วันคู่ก็ไปออก เมื่อขีดเลขแล้วมันเปลี่ยนนี้ที่สอง
บ่เห็นงู
เอาพี่มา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 
มันออกวันที่สอง
อืม
แม่แม่แม่
โอ้
แมว
ย
ลาวพัฒนา
ยังเป็นน่ารักเลยตัวที่เอ็น่ารักอะไร ก็คือตัวดีค่ะ
เดี๋ยวเสียอยู่ไปหน้าที่อยู่
มาดิมาดิ
มันอยู่เหตุบ้านไหม
ต่างบ้านไม่สิ
อืม
มันแล้วบนบนนี้ บนบ่อยาก
โอ้ ย
เอาเป็นเซียนสกลเนาะพี่น้องเนาะ
รับสิ
นี่จะเป็น
คน
เซียนสกลคนอุดร
อืม อืม
ครับ
อืม
เขาเปิดกินกัน จะมันก็ง่ายจ้ะ
หนาวหนาวแดดก็จะหนาว
อืม
ดูกระเป๋า
แปดสี่
ครับ บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง แปดกับหกนะครับ แปดกับหกมานำกันครับพี่น้อง ครับชุดวินพี่น้อง เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ หกนะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเนอะ
เหนียวเหนียว
แปดหก แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดแปดนะครับ หกสี่ หกหนึ่ง สี่หนึ่งนะครับ
หน่อยนี่มัน
ครับเน้นติดแปดได้พี่น้อง ครับเน้นสี่หาง
บ่กินข้าว เรื่องของเรื่องคนขาย
ครับเลขสามตัวพี่น้อง สี่หกแปด
ตายบ่ ป่า มึงไหน
กันเบิ้ล มีหกหกเลยพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวไม่เห็นขนมไม่เล่นเล่นบ่เห็น
หกหกกับแปดแปดพี่น้อง กันเป่ากันเบิ้ลไว้
นั่ง เดี๋ยวมันขี้แตก
อ่ะชัดเจนนะพี่น้องเนาะ
อืมเดี๋ยวบอกเลย
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
คือกัน
ครับวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด นะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนสกล
ว่าคือหาที่ คือลอตเตอรี่ได้สองใบ
บนล่างวิ่งลูดแปด กับ หก
คือใต้ดินอีกว่านก็มาอยู่ก็มา
ครับชุดวิ่งกับเจ็ด แปด หนึ่ง สี่ หกนะพี่น้อง
บ้านก็ไม่ได้เต้า
ครับ แปด หก แปด สี่ แปด หนึ่งแปด
ควรนะ
แปด หก สี่ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง พี่น้องเนาะ เน้น แปด หก แปด สี่ แปด หนึ่ง แปด แปด นะครับ ครับเลขสามตัวกับสี่หกแปดหนึ่งหกแปดพี่น้องเนาะกันเบิ้ลหกหกน้ำได้พี่น้องเด้อ หกหกแปดแปดเนาะครับเนาะ เอามักสอบแสดงเขาก็จะลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ข้าพเจ้าขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนสกลเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อเตรียมขออวยพรคอยเขาคอยแตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมได้พี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง
กินบ่ทันค่ะ
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำ
กินกิน ใบเดียว
เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคๆมันๆพี่น้อง เฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม